เชิงชุมพวง ซึ่งวันนี้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตฟิลและกางเกงยีนชุดเดิมตั้งแต่วันเหยียบตลาดบ้านปืนแตกใหม่ๆ กระซิบเป็นทำนองให้ลูกสาวตาจรเห็นใจ ถ้าพี่เชิงกลัวพ่อตีหัวแตกก็อย่ารังแกหนูสิจ๊ะ ผกากลองพูดพลางซบหน้าเข้าไปที่หน้าอกเพื่อหลบการจูบของเชิงอยู่ในที พี่เชิงไม่ได้รังแก เชิงแก้ตัวออกมาอีก มือข้างหนึ่งพยายามช้อนใบหน้าของหญิงสาวออกจากหน้าอกตัวเองอยู่ไปมา แนะ ก็จูบหนูอย่างนี้ไม่เรียกว่ารังแกอีกเหรอคะ ผกากลองตัดพ้อพร้อมกับพยายามฟินใบหน้าของตัวเองไม่ยอมให้เงยขึ้นได้ง่ายๆถ้าผู้ชายจูบผู้หญิงถือว่าเป็นการรังแกแล้วก็ความรักก็เห็นจะเป็นการรังแกหมดทั้งโลกสิครับ เชิงเถียงตามเหตุผลที่เป็นจริง เจอหน้าผู้หญิงคนไหนปุ๊บเป็นต้องบอกว่ารัก ผู้ชายเชื่อไม่ได้ ผกาพูดเหน็บ พลางใช้มือข้างที่ไม่ได้ถือปืนหยิกแขนเชิงแรงๆเล่นเอาน้องชายกำนันคนดังแห่งบ้านปืนแตกต้องร้องครางอู้ออกมาดังๆอุ้ย เหนือขาด พี่เชิงรักผกาจริงๆไม่เคยคิดหรอก ไม่เชื่อไม่เชื่อ จ้างก็ไม่เชื่อ พี่เชิงมีอะไรเป็นเครื่องยืนยัน แบบนี้ต้องหยิกให้เหนือขาด ผกากลองตวาดแวด พร้อมกับขยุ่มปลายเล็บลงไปบนแขนของเชิงอย่างชนิดไม่ยั้ง พี่รักผกาจริงๆถ้าผกาไม่รักพี่พี่จะยิงตัวตายเดี๋ยวนี้ จะเอาอย่างนั้นไหมล่ะ เชิงชุมพวงพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ผกาไม่รักพี่เชิง นี่ไงปืน ยิงตัวตายซะสิ ลูกสาวเฒ่าจรผลักหน้าอกเชิงพลางหยิบปืนพกที่อยู่ในมือส่งให้เชิงชุมพวง พร้อมกับพูดประชด เชิงเอื้อมมือหยิบปืนด้วยสีหน้าเศร้าๆ พร้อมกับพูดเสียงแหบพร่า เมื่อผกาไม่รักพี่เชิง พี่เชิงจะอยู่ทำไมกัน พี่เชิงขอลา พอพูดจบ เชิงชุมพวงก็พลิกปากลำกล้องปืนพกเข้าจ่อหน้าอกตัวเอง แล้วเหนี่ยวไกปืนสองนัดซ้อน กระสุนซึ่งเหลืออยู่ในลูกโม่อีกสองนัดระเบิดดังสนั่น พร้อมๆกับร่างของเชิงสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัว ใบหน้าเยเกเหมือนกับจะเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แล้วตัวค่อยงอลง ปืนหลุดจากมือลงไปที่ผืน จากนั้นร่างในชุดเสื้อแจ็คเก็ตฟิลของเชิงก็ล้มลงนอนตะแคงกับผืนนิ่งสนิทในบัดดล ผกากองยืนอ้าปากค้าง เพราะคิดไม่ถึงว่าเชิงจะกล้ายิงตัวเองจริงๆตามที่เธอพูดประชด พอหายจากตะลึงก็ทรุดตัวลงไปจับร่างของเชิงสั่นแรงๆ ปากก็ละล่ำละลักอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ พี่เชิง ผกาพูดเล่น ทำไมต้องยิงตัวเองด้วย โธ่ พี่เชิงตายแล้วหรือคะนี่ ในขณะที่ร้องคร่ำครวญผกากองก็กอดร่างอันแน่นิ่งของเชิง พลางสะอื้นให้ปริ่มว่าจะขาดใจตาย ถ้าพี่เชิงฝืนขึ้นมาผกาจะรักพี่เชิงไหมล่ะ จู่ๆก็มีเสียงกระซิบถามจากร่างที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่นั้น ความตกใจทำให้พกาไม่เฉลียวใจแต่อย่างใด พอขาดคำเธอก็รีบและล่ำละลักตอบด้วยความดีใจ ค่ะ พการักพี่เชิง รักมากไหม มีเสียงกระซิบถามออกมาอีก รักมากค่ะ รักพี่เชิงคนเดียว ต้องฝืน ต้องฝืนจริงๆนะคะ พกากลองและล่ำละลักตอบ และพอขาดคำ แขนทั้งสองข้างของร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่ดีๆก็ยกขึ้นกระวัดโอบแผ่นหลังของเธอแน่นตึบ ใบหน้าผงกขึ้น แล้วจูบสายซอนไปยังแก้มทั้งสองข้างของลูกสาวเฒ่าจรทันที เหมือนกับจะซับข้ามน้ำตาที่อาบอยู่บนร่องแก้มอยู่ในที อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย พอรู้สึกถึงความผิดปกติ พกากลองก็ร้องอุทานขึ้นมา พอริมฝีปากเผยอ ปากของเชิงก็ประกบจูบแล้วสอดปลายลิ้นเข้าไปอย่างสายฝาแลบ พกากลองตัวชาดิกไปหมดทั้งล่าง พอเชิงหมวนปลายลิ้นแย่ไปที่โคนลิ้นของเธอเท่านั้น หัวใจของลูกสาวเฒ่าจรก็แทบจะหยุดเต้นเอาดื้อๆมือทั้งสองหมดเรี่ยวหมดแรงแม้แต่จะปิดป้อง และแม้กระทั่งเชิงขยับเปลี่ยนร่างของเธอลงไปนอนกับผืน พกากองก็ยังไม่รู้สึกตัวแต่อย่างใด ลดจูบสั่นสะเทือนหัวใจสาวอย่างรุนแรงจนสุดที่จะบังคับใจตัวเองได้ พอ พอเถอะค่ะพี่เชิง พอเชิงพละริมฝีปากออก ลูกสาวเฒ่าจรก็หลองปลามออกมา ก็พกาบอกรักพี่เชิงแล้วนี่จ๊ะ พการักพี่เชิงมาก พการักพี่เชิงคนเดียว คนรักกันเพียงจูบแค่นี้สละให้ไม่ได้เลยจ๊ะ เชิงชุมพวงย้อนคำพูดของพกากองตอนบนบานศาลกล่าวให้ฝืนขึ้นมา ตอนตัวเขาเองแกล้งทำเป็นยิงตัวตายนั้น พี่เชิงขี้โกง พี่เชิงแกล้งทำเป็นตาย เอ๊ะ แล้วทำไมพี่เชิงไม่ตายล่ะคะ พอรู้ว่าตัวเองโดนหลอกพกากลองก็ตอบว่าออกมาด้วยท่าทางงอนๆแต่ก็เอื้อมมือไปคำหาบาดแผลที่หน้าอกของเชิงอยู่ไปมา ปากก็อุทานออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ คนธรรมดาที่มีความรักและความซื่อสัตย์ต่อผู้หญิงด้วยใจจริง ยมบาลมักจะไม่ปรารถนา พี่เชิงรักพกาจริงๆจ้ะ เชิงชุมพวงพูดในทำนองเข้าข้างตัวเอง และพร้อมกับสารภาพรักพกากองออกไปพร้อมเสร็จ นั่นแน่จับได้แล้ว ทำไมพี่เชิงยิงตัวเองแล้วไม่ตาย พี่เชิงสวมเสื้อเกราะนี่เอง คนเจ้าเล่ห์ พอล้วงมือเข้าไปคำเจอเสื้อเกราะที่เชิงสวมทับอยู่ชั้นในภายใต้เสื้อแจ็คเก็ตฟิลเท่านั้น ลูกสาวเฒ่าจรก็เดาเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อย่างทะลุปลุโปร่ง จึงพูดเหน็บออกมาด้วยท่าทางน่ารัก แต่เชิงชุมพวงไม่ยอมให้หญิงสาวพูดจบ เขาถือโอกาสประทับจูบเข้าไปที่ปากอันช่างพูดของลูกสาวเฒ่าจรนิ่งสนิทและนาน คราวนี้พกากลองไม่ขัดขืน ลดจูบและลดสัมผัสอันล้ำลึกทำให้หัวใจของสาวบริสุทธิ์อย่างเธอต้องหวั่นไหว และเคลิบเคลิ้มจนสุดที่จะควบคุมตัวเองได้ จากริมฝีปากเชิงจูบใสไปทั่วดวงหน้า แต่พอขยับลงมาทรวงอกผกากองก็ทึกกระคางออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ อย่ารังแกผกามากไปกว่านี้เลยนะครับพี่เชิง ที่นี่มันกลางดินกลางทราย พี่เชิงไม่สงสารผกาแล้วหรือคะ ประเดี๋ยวพ่อคงจะกลับ เมื่อไม่เจอเราสองคนที่บ้านพ่อคงต้องตามมาที่กลางทุ่งนี้แน่ๆ พี่เชิงไม่กลัวพ่อเลยจ๊ะ พอผกากลองพูดถึงพ่อ เชิงก็นึกขึ้นได้ว่าเขาได้จ้างเท่าหาดไปสืบหาข่าวมือปืนรับจ้างเมืองเพชรที่เสียชัยจ้างมาเก็บตัวเขาถึงตลาดบ้านปืนแตกตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำ เขาจึงละล่ำละลักเป็นทำนองกลัวพ่อของผกาจะมาพบเข้าอย่างแนบเนียน เร็วกลับบ้าน ประเดี๋ยวพี่หัวแตก แต่ตามความที่เป็นจริงแล้วเชิงชุมพวงบังเกิดความสงสารผกากลองขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ เพราะสังเกตดูอากัปกิริยาและท่าทางก็รู้ได้ทันทีว่า หญิงสาวผู้นี้คงจะบริสุทธิ์ผุดพองไหลลอยลาคี แล้วเรื่องอะไรเขาจะมาทำลายพรหมจารีของหญิงสาวผู้นี้กลางดินกลางทรายให้เป็นตาบาปติดตัวไปจนชั่วชีวิต ผู้ชายอย่างเชิง ถึงแม้จะเจ้าชู้ประตูดินเจอผู้หญิงคลำดูไม่มีหางเป็นฟาดดะ แต่เมื่อพบผ่านผู้หญิงสาวอันแสนจะบริสุทธิ์ผุดพองเข้าก็บังเกิดความสงสารไม่ยอมทำลาย พาเดินประคองกลับบ้านด้วยหัวใจที่ปลอดโปร่งเป็นครั้งแรก ปรากฏว่าเท่าหาดถือปืนลูกซองยืนหน้าบึ้งอยู่ข้างหน้ากระท่อมเก็บเหล้าเถื่อนเหมือนกับจะรอบุคคลทั้งสองอยู่แล้ว พอเห็นพ่อผกากลองก็ยิ้มและเอ่ยปากถามยังไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น พ่อกลับมาแล้วเลยจ๊ะ อีหนู เอ็งไปไหนมา เท่าหาดไม่ตอบคำถามแต่ย้อนถามลูกสาวด้วยท่าทางไม่พอใจ ไปหัดยิงปืนกับพี่เชิงในทุ่งจ้ะพ่อ เอ็งขึ้นบ้านก่อน พ่อมีธุระ เท่าหาดบอกลูกสาวให้ขึ้นบ้านด้วยน้ำเสียงห้วนๆ เล่นเอาผกากลองต้องรีบเดินผละออกไปโดยเร็ว พอลูกสาวคนสวยเดินผละไปแล้วเท่าจรก็ทิ่มปากลำกล้องปืนลูกซอง5 นัดเข้าไปที่แผ่นอกของเชิง พลางคำรามออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด เชิงชุมพวงไม่ได้มีท่าทีตื่นกลัวเลยเพราะมีเสื้อเกราะคุณภาพเยี่ยมสวมป้องกันร่างกายท่อนบนเอาไว้ กระสุนลูกซองไม่มีทางจะทะลุผ่านผิวเหนือเขาได้ทุกกรณี ไอ้เชิง เอ็งทำอะไรลูกสาวข้า เท่าหาถามด้วยสีหน้าเครียดๆผมเปล่าทำ ผมสอนผกายิงปืน ลูกสาวลุงอยากฝึกยิงปืน เชิงตอบด้วยสีหน้าเรียบๆแต่เมื่อกี้ข้าเห็นเอ็งปล้ำลูกสาวข้าจนล้มลงไปกับพื้นนี่ว่า เอ็งปล้ำผกาใช่ไหม เท่าหาดคาดขันตามสายตาที่แกมองเห็น ผมสอนท่ายิงปืนให้ผกาจริงๆ ถ้าลุงไม่เชื่อไปถามลูกสาวลุงดูก็ได้นี่นา คนอย่างผมไม่กินบนเรือนและขี้บนหลังคาหรอกนา เชิงถาให้ไปถามผกา และพร้อมกับยกสุภาษิตกินบนเรือนขี้บนหลังคาขึ้นมาอ้าง เล่นเอาเท่าหาดต้องนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ แต่ก็ไม่วายที่จะคาดคั้นออกมาอีกด้วยความเคลือบแคลงใจ ฝึกยิงปืนทำไมต้องนอนกับผืนด้วยวะ เอ็งไม่ได้ปล้ำลูกสาวข้าแน่นะ โธ่ลุง นั่นเป็นท่านอนยิงต่างหาก จะฝึกทั้งทีมันต้องฝึกให้หมด ยืนยิง นั่งยิง แล้วก็นอนยิง ลูกสาวลุงเหี่ยวสะบัดขนาดไหน ลุงก็รู้อยู่แก่ใจ ผมขืนปล้ำพกาจะได้เพ่นกระบาลแยก เชิงชุมพวงอาศัยความกระล่อนแก้ตัวไปได้อย่างน้ำคุณ ข้ากลัวใจเองวะ จะสอนท่านั่งยิงนอนยิงข้าไม่ว่า แต่จะเสือกสอนท่ายิงในน้ำกับบนเบาะมอเตอร์ไซค์ให้ลูกสาวข้าเป็นอันขาด ข้ามีลูกสาวคนเดียว เองจะมาหลอกกินไข่แดงฟรีๆไม่ได้นะโว้ย เท่าหาดพูดเหน็บถึงเรื่องที่เชิงเคยฟัดลูกสาวเจ๊กอยู่บนเบาะมอเตอร์ไซค์ และพร้อมกับพูดขู่ขวัญไม่ให้เชิงยุ่งกับลูกสาวของแกด้วยท่าทางเอาจริงเอาจัง นั่นมันคนละคนกัน ผมรู้นะว่าอะไรเป็นเพชรอะไรเป็นก้อนหินที่ไร้ราคาค่างวด ลุงจะเอาพกาไปเปรียบเทียบกับลูกสาวเจ๊กอยู่ได้ยังไง แม่นั่นไวไฟอย่างกับน้ำมันเบนซิน ลุงเองก็ระวังตัวให้ดี คืนไปนั่งหาข่าวที่หลานเจ๊กอยู่บ่อยๆจะกลายเป็นลูกเขยเจ๊กอยู่เข้าสักวัน เชิงพูดเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของนิสัยระหว่างกิ่งดาวกับพกากอง และพร้อมกับพูดเตือนให้ระวังจะติดเบ็ดกิ่งดาวและกลายเป็นลูกเขยเจ๊กอยู่ เล่นเอาเท่าหาดซึ่งเพิ่งจะหลอกกิ่งดาวไปเล่นจำจี้ในเพิงหลางข้างๆทุ่งนาตั้งแต่เมื่อคืนแสดงพิรุธหลงพูดออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว อีนั่นมันไวไฟเหมือนน้ำมันจริงๆวะ ข้าสู้มันไม่ไหว มัน แต่พอนึกขึ้นได้เท่าหาดกระเบกคำพูดตัวเองเป็นปิดทิ้ง เล่นเอาเชิงซึ่งสังเกตดูอากัปกิริยาของเท่าหาดอยู่ตลอดเวลา เดาเหตุการณ์ได้อย่างทะลุปลุโปร่ง จึงพูดเหน็บออกไปด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม นี่แสดงว่าลุงคงจะเสด็จอีเก้งลูกสาวเจ๊กอยู่ไปแล้วสินะ สำคัญ ลุงนี่สำคัญมาก ข้าเสร็จแต่มันไม่เสร็จ เท่าหาดพูดเสียงอ่อยๆ เล่นเอาเชิงซึ่งเดาอะไรต่ออะไรออกหัวเราะกากออกมาดังๆอย่าเสือกทำเป็นหัวเราะเองกำลังจะเคราะห์หลาย เสียไฉมันจ้างมือปืนจากเมืองเพชรมาตั้งหลายคน มันไปชุมนุมกันที่ร้านกาแฟเจ๊กอยู่ ท่าทางและหน้าตาแต่ละคนโหดเหี้ยมมหาหิน มันเอาเองแน่ไอ้หลานชาย ประโยคสุดท้ายเท่าหาดพูดด้วยความเป็นห่วงอย่างจริงใจ สำหรับเชิงชุมพวงก็บังเกิดความหนักใจขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน เพราะตัวเขาเองเข้ามาอยู่ในตลาดบ้านปืนแตกอย่างหัวเดียวกระเทียมลีบ ความเสียเปรียบจึงมีอยู่เต็มประตู เองคงหนักใจ เมื่อเห็นเชิงนิ่งเงียบไป เท่าหาดก็ย้อนถามออกมาด้วยอากัปกิริยาที่สังเกตเห็นได้อย่างเด่นชัดว่า ตัวเองก็พลอยเป็นห่วงน้องชายอดีตกำนันบ้านปืนแตก ซึ่งโดนคนหลายลอบเข้าไปยิงตายหลายปีดีดักจึงจับจิตจับใจ โธ่ถามได้ ผมไม่ใช่สมบัติเมธานีหรือสรพงษ์ชาตรีนี่ลุง ถ้าเป็นพระเอกหนังผมไม่เคยแคร์เพราะตอนจบพวกผู้หลายมักจะโดนพระเอกฆ่าตายทุกคน แต่นี่มันของจริง ผมหัวเดียวกระเทียมลีบมันก็มีแต่ตายกับตาย เชิงพูดถึงสถานการณ์ของตัวเองด้วยสีหน้าไม่สบายใจ แล้วเพื่อนเองไม่มีบ้างหรือ ถ้ามีขอร้องเขามาช่วยอีกสักสองคน เพื่อนรักกันคงไม่เหนือบากว่าแรงมั้ง เท่าหาดออกความเห็นขึ้นมา และมันก็ทำให้เชิงชุมพวงดีดมือเปาะด้วยความพอใจ ผมมีเพื่อนอยู่สองคน ฝีมือหลายกาจมาก มันชื่อไอ้ดวงแข้งเหล็กกับไอ้เพชรมีดคู่ ผมจะโทรเลขไปหามัน ลุงช่วยผมหน่อยนะ จบตอนที่ 21 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไอ้ดวงแข้งเหล็ก ไอ้เพชรมีดคู่ เพื่อนเองทำไมชื่อน่ากลัวจังวะ เท่าหาดพูดขึ้นเปรยๆไอ้สองคนนี้ไม่น่ากลัวเฉพาะชื่ออย่างเดียวหรอกครับ ฝีมือของมันก็อเด็ดอร่อยยอดเยี่ยมกระเทียมดองทั้งสองคน เชิงชุมพวงพูดถึงเพื่อนสีทั้งสองด้วยสีหน้าจริงจัง และพร้อมก็เดินเข้าไปในห้องพักเพื่อจะแจงเขียนโทรเลขขึ้นมาสองฉบับ พอเสร็จสรรพก็ขอร้องให้เท่าหาดเอาไปส่งที่สถานีรถไฟทันที ลุงช่วยเอาไปให้ห้องโทรเลขสถานีรถไฟหน่อยนะ แล้วเงินค่าโทรเลขล่ะ เท่าหาด ซึ่งมีชื่อในความขี้ตืดเอ่ยถามถึงเงินค่าส่งโทรเลขทั้งสองฉบับ อ้าว ก็รวมอยู่ในงบค่าใช้จ่ายที่ผมให้ล่วงหน้าไปแล้วยังไง เชิงชุมพวงพูดอย่างรู้ทัน เล่นเอาเท่าหาดจอมขี้ตืดต้องบ่นพึมพำออกไปตลอดทาง หลังจากตาจรออกจากบ้านซึ่งเป็นโรงงานผลิตหงทองเถื่อนไปในตัวแล้ว เชิงก็นอนพักผ่อนด้วยความปลอดโปร่งในหัวใจขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด อากับกิริยาและท่าทางของพกากองก็แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า หญิงสาวมีความพึงพอใจในตัวของเขาอย่างมากๆสำหรับตัวเขาเองก็ต้องยอมรับด้วยความสนิทใจว่า ลูกสาวตาจร ถึงแม้จะมีท่าทางแก่นแก้วเหมือนกับผู้ชายอยู่บ้างแต่ก็มีเสน่ห์และน่ารักอยู่ไม่ใช่น้อย มันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งของผู้ชายทั่วๆไป เมื่อรู้ว่าตัวเองมีผู้หญิงรักและลุ่มหลงหลายต่อหลายคนในเวลาเดียวกัน เชิงชุมพวงยิ้มกับตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อภาพของผู้หญิงแต่ละคนซึ่งเคยมีความสัมพันธ์กับเขาพลั่งพลายขึ้นมาในจิตสำนึก กิ่งดาว อรัญญา สองสาวผู้ซึ่งมีความร้อนแรงไปคนละแบบพลั่งพลายขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก แล้วจากนั้นพกากลองและกองการก็ทยอยตามเข้ามาตามลำดับ กลองการ เชิงชุมพวงพึมพำถึงลูกสาวตาแฉง ซึ่งเมื่อ8 ปีที่แล้วมีรูปร่างผอมแห้งเหมือนกับไม้เสียบผี แขนขายาวเก้งก้างจนทุกคนพากันเรียกว่าไอ้แห้งหรืออีแห้ง จะกลับกลายเป็นหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งที่สมบูรณ์ไปด้วยเนื้อหนังมังสา และโดยเฉพาะทรวงอกอันอวบอัดพุ่งตะงานจนเขาต้องถวิลหาทุกโมงยาม กลองการ เธอสวยจริงๆ สวยผุดพองบริสุทธิ์ดุจน้ำค้าง เธอและพ่อของเธอเดือดร้อนเพราะฉันแท้ๆเชิงชุมพวง ลำพึงถึงกองการและตาแฉ่งที่ต้องได้รับเคราะห์กรรมจากเสียไฉ เนื่องจากให้ความช่วยเหลือในเรื่องที่พักอาศัยกับตัวเขา จนเชิงต้องขอร้องให้ไปหลบซ่อนอยู่ที่บ้านน้องกระโดนเป็นการชั่วคราว เชิงชุมพวงนึกไม่ถึงเหมือนกันว่า ทำไมหัวใจตัวเองต้องหวั่นไหวเอามากๆเมื่อคิดถึงกองการลูกสาวแสงสวยของตาแฉ่งขึ้นมาคราวใด ไอ้ห่า กูนี่สงสัยจะหลงรักไอ้แห้งสักก็ไม่รู้ เชิงพึมพำอย่างไม่ไว้ใจตัวเอง แล้วเผลอตัวหลับไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า หลังจากส่งโทรเลขไปหาเพื่อนทั้งสองแล้ว เชิงชุมพวงก็อาศัยบ้านตาจรเป็นที่หลบซ่อนตัวต่อไปอีก และเมื่อมีเวลาว่างก็มักจะสอนยิงปืนให้ผกากองจนมีท่าทางทะมัดทะแมง และแม่นยำขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว ความสนิทสนมระหว่างผกากองกับเชิงก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่เชิงก็พยายาม และก็น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักที่เชิงมิได้มีอารมณ์ใฝ่ต่ำกับลูกสาวตาจรเลย ถึงแม้บางครั้งบุคคลทั้งสองจะมีโอกาสใกล้ชิดกันโดยปราศจากสายตาของเฒ่าหาดก็ตาม เล่นเอาผกากองต้องพูดเปรยๆออกมาด้วยความแปลกใจ เดี๋ยวนี้พี่เชิงเป็นคนดีขึ้นแยะ ดียังไงจ๊ะ เชิงย้อนถามด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ก็ไม่เห็นรังแกผกาเหมือนอย่างครั้งแรกๆนะสิคะ ก่อนนี้เผลอเป็นไม่ได้ ผกากลองจีบปากจีบคอพูดอย่างน่ารัก พี่เชิงคงจะเกิดความรักขึ้นมาจริงๆล่ะกะมัง ถ้ารักจริงผู้ชายมักจะไม่ล่วงเกินสาวคนรัก คำพูดของเชิง ทำให้ผกากองใบหน้าแดงซ่านขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน มือไม้สั่นไปหมด ดวงหน้าอันงามผุดผาดก้มหน้าลงมองดูผืนด้วยความเอียงอาย อากับกิริยาและท่าทางอันแก่นแก้วเหมือนผู้ชายปลิวหายไปเป็นปิดทิ้ง เมื่ออายหนักเข้าลูกสาวตาจรก็วิ่งหนีขึ้นไปบนเรือนเอาดื้อๆแต่ก็ไม่วายที่จะหันมาตะโกนว่าเชิงเหมือนกับจะแก้ขวยอยู่ในที พี่เชิงหลอกเด็ก เชิงหัวเราะหน้าเจือนๆ พลางพึมพำกับตัวเองด้วยท่าทางเขินๆไอ้ห่า กูนี่ท่าทางจะหลวมตัวมีเมียเด็กสักก็ไม่รู้ รถปิกอัพชนิดดัดแปลงกระบะท้ายเป็นตู้เก่าค่ำค่า แล่นเอื่อยๆเข้ามาในตลาดบ้านปืนแตก แล้วจอดที่หน้าร้านกาแฟเจ๊กอยู่ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านหลานช่องซึ่งหันมามองดูเป็นจุดเดียวกัน ชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเชิงชุมพวงเปิดประตูตอนหน้ารถลงมายืนอยู่ที่ผืน เด็กอายุ 13-14 ขวบอีกคนเดินตามลงมากุลีกุจอเข้าไปช่วยจัดของภายในตู้โดยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว อึดใจใหญ่ๆต่อมา ผนังด้านข้างของรถตู้ก็ถูกเปิดออกทั้งสองด้านทำให้มองเห็นบะหมี่สำเร็จรูปชนิดเป็นซองขนาดเท่ากับซองบะหมี่ทั้งหลายแหล่วางอยู่บนชั้นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย จากนั้นแผ่นกระดานกว้างและสูงขนาดเท่าตัวคนแบบมีขาตั้ง ก็ถูกยกลงมาตั้งอยู่ข้างๆรถ ชายหนุ่มเจ้าของรถหยิบเครื่องขยายเสียงขนาดกระเป๋าชนิดใช้ถ่านออกมากดสวิตช์พูดเสียงดังลั่น ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดบ้านปืนแตกทุกท่าน เสียงที่พ่อแม่พี่น้องกำลังรับฟังอยู่ขณะนี้ เป็นรถโฆษณาเคลื่อนที่ของบริษัทบะหมี่สำเร็จรูปตรามีดคู่อันมีรสหอมชวนรับประทานกว่าบะหมี่สำเร็จรูปทั่วๆไป และราคาก็ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ซองละ2 บาทเท่านั้น และเพื่อเป็นการรณรงค์การป้องกันการมีลูกดก เราขอแถมถุงยางมีชัยแก่ผู้ซื้อบะหมี่สำเร็จรูปตรามีดคู่ทุกท่าน เลขเข้ามาเลขเข้ามา ประเดี๋ยวเราจะแสดงการขว้างมีดโดยมีคนจริงๆเป็นเป้าอย่างน่าหวาดเสียว เลขเข้ามาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เสียงประกาศดังโบกเวกโบกเวก เล่นเอาชาวบ้านหลานช่องตลอดจนเด็กๆต่างเดินเกลเข้ามาลายล้อมรถตู้คันดังกล่าวด้วยความสนใจ และเมื่อนานเข้าจำนวนชาวบ้านก็เพิ่มมากขึ้นทุกที จนกระทั่งแทบมองไม่เห็นตัวเขาเอาเลยทีเดียว บะหมี่สำเร็จรูปตรามีดคู่ซองละ2 บาทแถมถุงมีชัยอีก1 อันขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่ก็มีชาวบ้านสูงอายุบางคนเอ่ยปากสอบถามกับชายหนุ่มเจ้าของรถ ถึงเรื่องของแถมด้วยความสงสัย ไอ้หนุ่ม ถุงมีชงมีชัยเองนี่มันก็ลูกโป่งดีๆนี่หว่า มันจะทำให้ไม่มีลูกได้ยังไงวะ ในขณะสอบถาม ชายสูงอายุดังกล่าวก็แกะถุงมีชัยออกจากซองมาเป่า เล่นเอาชาวบ้านบางคนที่พอจะรู้เรื่องรู้ราวถุงคุมกำเนิดนั่นอยู่บ้างหัวเราะกากออกมาด้วยความขบขัน โธ่ มันจะยากเย็นอะไร ก่อนลุงจะนอนกับป้าลุงก็เอาถุงยางนั่นสวมมังกรของลุงเอาไว้ก่อน พอเสร็จค่อยดึงทิ้ง แค่นั้นก็สิ้นเรื่อง คำอธิบายของชายหนุ่มเจ้าของรถทำให้หญิงสาวหลายต่อหลายคนถึงกับหน้าแดงแต่ก็มีบางคนหัวเราะคิกคักออกมาอย่างชอบอกชอบใจ เนื่องจากตะวันบ่ายคล้อยไปมากแล้วมันจึงทำให้อาณาบริเวณดังกล่าวร่มเย็นปราศจากแสงแดด กลุ่มชาวบ้านทั้งหลายแหล่จึงเพิ่มจำนวนลายล้อมรถตู้มากขึ้นทุกที ปรากฏว่าเท่าจรก็ยืนอยู่ในกลุ่มชาวบ้านดังกล่าวนั้นด้วย เท่าหาดเบียดเสียดยัดเยียดซื้อบะหมี่สำเร็จรูปไปถึง2 โหล แล้วทำท่าจะเดินออกแต่พอเห็นลูกสาวเจ๊กหยูเดินแกว่งสะโพกเข้ามาที่รถ เท่าเจ้าเล่ห์ก็เกตีหน้าตายเข้าไปทันที แต่พอกิ่งดาวเห็นหน้าเท่าหาดก็สะบัดหน้าพลืดด้วยความไม่พอใจ แล้วเดินเข้าไปที่รถขายสินค้าเล่อย่างไม่เหลียวหลัง เท่าหาดตามไปยืนเบียดอยู่ใกล้ๆแล้วถือโอกาสกระซิบพูดกับกิ่งดาวเบาๆ อีหนู ข้าเสียใจ เมื่อคืนข้าใจหลอนไปหน่อย ข้าอยากแก้ตัว ลูกสาวเจ๊กหยูสะบัดหน้าพลืดในทำนองไม่สนใจ แต่พอสายตามองเห็นใบหน้าและหุ่นอันเท่ระเบิดของชายเจ้าของรถขายสินค้าเล่เข้า ก็จ้องเขม็งอย่างชนิดแทบไม่กระพริบ ความพึงพอใจบังเกิดขึ้นมาในทันทีทันใดตามวิสัยคนเจ้าชู้ เพื่อเป็นการสมนาคุณท่านพ่อแม่พี่น้อง ผมจะโชว์การขว้างมีดโดยใช้คนจริงๆเป็นเป้า ให้ท่านพ่อแม่พี่น้องชมเป็นขวัญตา คำประกาศของชายเจ้าของรถตู้ทำให้กลุ่มชาวบ้านฮือฮากันยกใหญ่ และยิ่งเห็นพ่อขาเล่รูปหล่อสั่งเด็กประจำรถขึ้นไปยืนหน้าแผ่นกระดานเพื่อเป็นเป้าด้วยแล้ว มันก็ทำให้เสียงฮือฮาของชาวบ้านเงียบกริบลงไปเป็นปลิดทิ้ง พ่อขาเล่หยิบมีดดาบปลายปืนสองเล่มจากแผงภายในรถตู้ขึ้นมาเสียบลงบนซองพกแบบพิเศษที่ออกแบบเย็บติดอยู่กับเสื้อบลูยีนณบริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง และเมื่อเสียบดาบลงไปแล้วด้ามของมันจะโผล่ขึ้นเหนือไหล่มองเห็นถนัดตา เมื่อพ่อขาเล่ลองงอแขนทั้งสองข้างเข้าหาหัวไหล่ ก็ปรากฏว่าฝ่ามือทั้งสองสามารถจับด้ามมีดซึ่งเสียบอยู่ได้อย่างพอดิบพอดี การขว้างมีดเล่มเดียวเข้าหาเป้าเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับผมจะขว้างทีเดียวพร้อมๆกันทั้งสองเล่มเลย ในขณะที่ถอยหลังออกไปยืนอยู่ห่างจากเป้าประมาณ 7-8 ก้าว พ่อขาหุ่นเท่ระเบิดก็หันไปพูดกับชาวบ้านที่ยืนล้อมดูอยู่รอบๆด้วยใบหน้ายิ้มละไม ผู้ชายอะไรหล่อลากดินเลยวะ มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดดังแว่วๆอยู่ในกลุ่มประชาชนคนดู และแม้กระทั่งผู้ชายบางคนก็ต้องยอมรับด้วยความสนิทใจว่า หุ่นไอ้หมอนี่มันเท่ทั้งหล่อตามเสียงผู้หญิงนั่งพูดจริงๆและสำหรับกิ่งดาวไม่ต้องพูดถึง เพียงวินาทีแรกที่ได้เห็นหน้า หัวใจสาวก็เต้นไม่เป็นซ้ำซะแล้ว หุ่นหล่อๆแบบนี้ฉันจะต้องแย่งมานอนกกให้ได้คอยดู กิ่งดาวตั้งปณิธานเอาไว้แล้วอยู่ในใจ คอยดู ผมจะโชว์การขว้างมีดให้ท่านพ่อแม่พี่น้องบ้านปืนแตกดูเป็นขวัญตา เสียงตะโกนของพ่อขาเล่ทำให้ชาวบ้านแทบจะลืมหายใจ สายตาจ้องดูร่างทั้งสองที่ยืนอยู่ห่างกัน 7-8 ก้าว สลับกันไปด้วยความตื่นเต้นสุดขีด บัดดลนั่นเองพ่อขารถเล่ก็กระตุกมือทั้งสองซึ่งเหยียดแนบติดกระท่อนขาขึ้นหาหัวไหล่ทั้งสองข้างเหมือนกับสายฟ้าแลบ พอฝ่ามือสัมผัสกระด้ามดาบปลายปืนก็ดึงออก พลางสะบัดข้อมือขว้างมีดออกไปยังเป้าหมายเบื้องหน้าจนมองดูแทบไม่ทัน ปลายมีดดาบปลายปืนพุ่งทะยานตัดอากาศและปักเข้าไปในแผ่นกระดานพร้อมๆกันมองเห็นด้ามมีดทั้งสองสั่นละลิกแนบติดอยู่กับกกหูของเด็กชาย ซึ่งทำหน้าที่เป็นเป้าอย่างน่าหวาดเสียว มีเสียงร้องหวีดหวาดด้วยความตกใจดังลั่นไปหมด เพราะเท่าที่เห็นกับสายตา ปลายมีดทั้งสองเล่มปักบนแผ่นกระดานมันทำท่าคล้ายๆจะเสียบกกหูของเด็กชายเอาเลยทีเดียว เมื่อเห็นเด็กชายที่ยืนนิ่งเป็นเป้าเดินออกจากแผ่นกระดานอย่างหน้าตาเฉย เสียงปรบมือก็ดังสนั่นขึ้นมาแทนที่ พ่อขาเล่ยกมือไหว้ไปรอบๆทิศ แล้วเดินตรงเข้าไปดึงมีดทั้งสองเล่มออกมาเสียบไว้ในซองพกพิเศษณบริเวณเหนือหัวไหล่อีกครั้ง โปรดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ สินค้าตรามีดคู่ของผมมีคุณภาพยอดเยี่ยมทัดเทียมกับบะหมี่หรือมาม่าแต่ทว่าราคาถูกกว่าเกือบเท่าตัว พ่อค้ารถเล่ใช้เครื่องขยายเสียงโฆษณาสินค้าของตัวเองต่อไปอีกอย่างน้ำไหลไฟดับ และคำว่ามีดคู่ก็ดูเหมือนจะทำให้เฒ่าฮาร์ดคอร์สะดุดใจอะไรขึ้นมาบางสิ่งบางอย่าง จนต้องร้องถามออกไปให้หายข้องใจ ไอ้หนุ่ม ถ้าไม่รังเกียจกรุณาบอกชื่อแซ่ให้ลุงหน่อยวะ เอ็งขว้างมีดเสด็จสะเดาเหลือเกิน พ่อค้ารถเล่หันมามองดูเฒ่าฮาร์ด แล้วพูดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ชื่อผมจำง่าย เพราะผมเอาไปใช้เป็นตราเครื่องหมายบนซองบะหมี่ ผมชื่อเพชร เพชรมีดคู่ครับลุง จบตอนที่ 22 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ